น้องครับน้องหยุดก่อนครับน้องน้องหยุดก่อนครับน้องน้องหยุดก่อนครับ ทำอะไรอยู่ครับเนี่ยขอโทษที
อ๋อกำลังจุดพลุครับขับไล่นกครับ
แล้วนี่เอาอาวุธปืนเข้ามาในเขตการบินได้เลยเหรอครับเนี่ย
อุปกรณ์จะช่วยการจุดพลุครับ
วันนี้ครับผมดร.สิทธิปัตย์มงคลอภิพันธ์กุลครับจะนำประเด็นเรื่องของการป้องกันอันตรายจากนกและสัตว์ภายในเขตการบินของสนามบินมานำเสนอให้กับทุกๆท่านครับเดี๋ยวติดตามได้เลยครับผม ทำอะไรอยู่ครับทำอะไรอยู่เนี่ย
อะไรนะครับ อ๋อกำลังจุดพลุครับขับไล่นกครับ
แล้วนี่เอาอาวุธปืนเข้ามาในเขตการบินได้เลยเหรอครับเนี่ย
อันนี้เป็น อุปกรณ์จะช่วยการจุดพลุครับ
ครับเหรอทำอะไรอยู่ไล่นกแล้วนกอ๋อ
ครับ
นกนี่นกอะไรครับเนี่ย
นกปากห่างครับ
เหรอครับโอ้ไม่เยอะจังอะ
เพราะว่าช่วงนี้ครับก็คือฝนตกหนัก
ครับ
ครับบริเวณที่เขาเคยหากินอยู่อะครับอาจจะน้ำท่วมเขาก็เลยอพยพหนีมาหากินในนี้ครับ
ครับครับ ครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับนะครับน้อง แช่มใช่ไหมครับแนะนำตัวนิดหนึ่งหน่อยครับผม
ครับ ครับครับผมชื่อธนกิจเจริญกิจครับ
ครับ
ตอนนี้ปฏิบัติงานอยู่ส่วนปฏิบัติการเขตการบินครับ
อ๋อแล้วคือดูแลในเรื่องของนกใช่ไหมครับผม
ครับของผมก็จะดูเรื่องภาพรวมอะครับ
ครับ ภาพรวมยังไงเอ่ย
ภาพรวมยังไงคือแผนประจำปี
อ่า
การบริหารจัดการการเก็บสถิติ
เดี๋ยวก่อนอื่นเลยต้องถามก่อนเลยว่าไอ้นกเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเราก็รู้กันอยู่นะฮะว่านกเนี่ยถือว่าเป็นอันตรายหรือhazardอย่างหนึ่งภายในสนามบินนะครับแล้วก็เป็นอันตรายต่อการบินนะซึ่งเราก็คงทราบมากันเป็นอย่างดีแล้วว่าในส่วนของอันตรายที่เกิดขึ้นจากนกเนี่ยหากนกไปชนกับอากาศยานหรือที่เรียกว่าอากาศยานชนนกเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายอะไรยังไงบ้างอันนี้เราก็เป็นที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับแต่อย่างที่บอกครับว่าในส่วนของคลิปในวันนี้นะครับก็เป็นการพูดคุยนะครับพอดีทางผมเองอยากจะทำคลิปที่เกี่ยวเรื่องของการพูดคุยกับคนหน้างานนะครับก็คือผู้ปฏิบัติงานนะครับที่ผ่านมาเราคุยกันในเรื่องของเชิงนโยบายเชิงการบริหารแต่วันนี้เราจะคุยกับคนหน้างานอันนี้หน้างานจริงๆนะฮะเหงื่อแตกมากเลยนะครับหน้างานมากเลยนะครับน้องแช่มครับ
ครับ ครับ
ต้องถามก่อนอื่นเลยว่าหน้าที่ของเราเนี่ยในส่วนของการปฏิบัติงานเนี่ยที่เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันอันตรายจากนกและสัตว์เนี่ยจริงๆแล้วเราอยู่ในหน่วยที่เรียกว่า
ครับ
BCU หรือเปล่า
BCU Bird Control Unit ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับทำอะไรบ้างในเรื่องของ bird ทำไมถึง bird ถึงสำคัญกว่าทำไมไม่มี dog อะไรนะ dog control unit อะไรประมาณอย่างนี้ทำไมถึงต้องมีเป็น bird control unit ครับ
เพราะว่า อันตรายที่เกิดจากนกอะครับ
ครับผมครับ
เราจะไม่เรียกนกชนอากาศยานเราเรียกอากาศยานชนนกเนื่องจากนกอยู่ในธรรมชาติมาไม่รู้กี่ล้านปีอะครับแล้วการบินของมนุษย์เนี่ยเพิ่งจะเริ่มขึ้นในไม่กี่ร้อยปีที่ผ่านมา
อ่า โอ้โหเปี้ยเปี้ยตำราเปี้ยต่อครับต่อครับครับเชิญครับ
ครับผม ก็เลยเรียกว่าให้เป็นเหตุการณ์อากาศยานชนนกครับ
โอเคครับผมฮะแล้วผลเสียมันเป็นยังไงบ้างต่อสนามบินต่ออากาศยาน
ผลเสีย ผลเสีย ต่ออากาศยานจะขึ้นอยู่กับหนึ่งครับ
ครับ
น้ำหนักของนก
อ่า
นกที่มีขนาดใหญ่น้ำหนักมาก
ครับ ครับฮะ
มันจะเป็นโมเมนตัมครับในเครื่องบินเนี่ย
อ่า
น้ำหนักมาก
ครับครับ
มาความเร็วสูงโมเมนตัมก็เยอะ
ครับ อืม
พอมาเจอนกเนี่ย
ฮะ
ถ้านกยิ่งตัวใหญ่ความเสียหายก็จะตามมาเยอะ
ครับ อืมโอเคหลักการก็คือลักษณะแบบนี้
ครับ ใช่ครับ
คำถามต่อมาคือนกนะครับในแต่ละสนามบินนี่มันเหมือนกันไหม
ไม่ครับก็ ทางเชียงรายอาจจะไม่มีนกที่อยู่ชายทะเล
อืมอืม
ครับอย่าง
นกนางนวล
ใช่ครับนกนางนวลนกยางทะเลเราอาจจะไม่เจอที่นี่กัน
แต่ แต่นกปากห่างนี่เห็นทั่วไปทุกที่เลยนะ
ใช่ครับเริ่มต้นนกปากห่างเป็นนกอพยพมาก่อนครับอพยพมาจากไซบีเรียจากอินเดีย
อืมอืม อืม อ่าอ่า
จนมาอยู่ในไทยเนี่ยก็กลายเป็นนก
ครับ
ประจำถิ่นไปแล้ว
ย้ายมาได้วีซ่าเรียบร้อยเป็นประชากรไปเรียบร้อยแล้วในท้องถิ่นอืม
ใช่ครับ ใช่ครับเนื่องจากความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเราอะครับ
ครับครับอืม
ทำให้เขาแบบขยายพันธุ์
ฮะฮะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องที่เราทำกันเนี่ยเรื่องของการป้องอันตรายจากนกและสัตว์เนี่ย
ครับ
อะไรนะขับไล่ใช่ไหมทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยทำลายแหล่งอาหารมาตรการระยะสั้นระยะกลางระยะยาวปรับอะไรนะสภาพแวดล้อมในธรรมชาติ
ครับ ครับ ครับมาตรการ3ระยะคือระยะสั้นระยะกลางระยะยาวครับของเราก็ จะมีครับ มาตรการระยะสั้นก็จะเป็นการ พาโทรการตรวจลาดตระเวนครับเมื่อพบนกก็จะขับไล่ครับเป็นการโต้ตอบ ให้นกเขาออกไปจากพื้นที่ครับต่อมาครับมาตรการระยะกลางครับก็คือการ ดูพฤติกรรม ครับแล้วก็เข้าไปรบกวนพฤติกรรมเขาเช่นการสร้างรังวางไข่ เราอาจจะเข้าไปเก็บไข่เข้าไปทำลายรังนกเพื่อที่ให้ นกออกไปจากพื้นที่ครับแล้วก็สุดท้ายมาตรการระยะยาวคือการเก็บรวบรวมข้อมูลสถิติต่างๆครับ ของนกพฤติกรรมนกแล้วก็ สิ่งแวดล้อมที่เขามาใช้ประโยชน์ครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเราเอาข้อมูลเนี้ยมาปรับปรุงพัฒนาครับเพื่อลด4ปัจจัยแรกนะครับอาหารน้ำ ที่กำบังแล้วก็สเปซครับการที่องค์ประกอบเหล่านี้มีครบก็จะดึงดูดนกเข้ามาในพื้นที่สนามบินครับ
ที่ถืออยู่นี่คืออะไรถามหน่อยดิ
อันนี้คือ
เอาจริงๆเลยมันไม่ใช่ปืนถูกปะ
ไม่ใช่ครับ
มันคืออะไรครับ
มันคือ ที่ใส่พลุเข้าไปอะครับ
เดี๋ยวก่อนนะมันใส่พลุเข้าไป
อุปกรณ์ช่วยจุดพลุ ครับ
อันตรายไหมเนี่ยดูท่าทางมันก็คือเอาเหล็กท่อนมาเชื่อมถูกไหม
ครับ
แล้วอันตรายไหมถามจริง
ไม่ครับ
เพราะอะไรเอ่ยถึงไม่อันตราย
เพราะว่า
คิด อืม
จริงๆแล้วพลุที่ใช้จุดอะครับอาจจะต้องตั้งกับพื้นดิน
ครับ อ่าอ่า
แต่การตั้งพื้นดินเนี่ยเราจะควบคุมทิศทางไม่ได้อันนี้จะเป็นตัวช่วย
อ่าอ่า ครับ
การที่เราจะเล็งไปยังเป้าหมาย
ฮะ
นกที่อยู่แต่ละพื้น
ทำไมต้องใช้จุดพลุไล่ก็เห็นจุดไปมันก็บินไปมันก็วินกลับมาอีกทีนะ
ก็คื
หลักการมันคือยังไงเอ่ย
อจะจุดขับไล่ก่อนที่เครื่องบินเนี่ยจะทำการขึ้นและลง
อ่าครับครับอืม
ครับ เพื่อให้เขาออกจากพื้นที่ของเรา
อ่าครับ แล้วเดี๋ยวมันก็บินกลับมาใหม่
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ทำยังไงถ้าบินกลับมาใหม่
บินกลับมาใหม่ก็จุดไล่ไปใหม่
จุดไล่ใหม่แล้วมันจะจบไหมอย่างนี้มาตรการระยะสั้นหรือระยะยาวถ้าอย่างเงี้ย
เป็นระยะสั้นครับ
ระยะสั้นแล้วถ้าระยะกลางระยะยาวทำไง
ระยะกลางนี่เป็นการรบกวนพฤติกรรมของเขาอย่างช่วงเดือนเมษาเนี่ยครับ
ครับ
เราจะเจอกับนกแอ่นทุ่งใหญ่
อืม ฮะ
เข้ามาใช้พื้นที่
ครับ
ทำรัง
อืมอืม
เราต้องสังเกตพฤติกรรมเขาก่อนครับอย่างสมมติเราจอดรถ
อ่า อืม
จุดพลุไล่เขายังไม่ไปแสดงว่าเขาต้องแบบ
ฮะ อ่า
ปกป้องศัตรูหรือเปล่า
อ่า
การที่เขาปกป้องศัตรูหมายความว่าเขาอาจจะต้องทำรังวางไข่กันอยู่ไหม
อืมอืม
จากนั้นแล้วก็สำรวจครับ
อืม
สำรวจเสร็จเก็บไข่ทำลายรังของเขานี่คือการรบกวนพฤติกรรมเขา
ครับ ครับ เก็บไข่ทำลายรังพฤติกรรม
เพื่อให้เขาหนีไปให้เรารู้ว่า
ครับ ฮะ
เขามีศัตรู
อืมศัตรูของนกพวกนี้คืออะไรบ้าง
ครับ ศัตรูถ้าตามธรรมชาติก็คือ1ครับนกนักล่าครับ
อ๋อพวกเหยี่ยวอะไรพวกนี้ใช่ไหม
นกนักล่า 2พวกสัตว์เลื้อยคลาน
เอาอย่างนั้นไปอย่างนั้นเนี่ยอย่างนั้นใช่ไหมใช่ไหมอันนี้นั่นอะไรนกปากห่านหรือนกเหยี่ยว
อันนั้นน่าจะเป็นกระสาครับ
นกกระสาโอ้โหแม่นมากเลยเนี่ยขนาดนี้ยังมองเห็นเลยนะเนี่ยเรียนมาจากใครครับเนี่ยขอโทษที
<chuckles> <chuckles> เรียนครับ
ใครสอนในเรื่องนกเนี่ยใครสอนนะฮะ
อาจารย์ทูลครับ
อาจารย์ทูลพงศธรจันทร์ก้อนนะอ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วครับผมนะฮะอ่ะต่อมามาตรการระยะยาว เมื่อกี้เห็นรอยร่องร้อนเนี่ยเห็นมีแอ่งลงแอ่งน้ำนี่ทำยังไงมันเกิดจากอะไรเนี่ยครับหญ้าก็รกไม่ขอโทษดีนี่หญ้าไม่ได้รกแสดงว่าตัดหญ้ายังไม่ครบยังไงหรือยังไงเอ่ย
จริงๆแล้วการตัดหญ้าก็จะมีตามวงรอบของเขาอะครับแต่อย่างที่เราเห็นนี่คือ
อืม อืม
slope อาจจะไหลมาทางวิ่งแต่ว่ามีการตัดหญ้าก็คือ
อ่า
เหมือนรอยร่องล้อเนี่ย
ครับ
ขวาง
อ่า
แนว slope อยู่
ครับ
ครับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นฝนตกน้ำขัง
พอฝนตกน้ำอาจจะติดอยู่ในรอยร่องล้ออาจจะ
อ่า
slope ลงไประบายได้ไม่ดี
อ่านกก็มาอาบน้ำ
นกก็มาใช้ประโยชน์ครับ
อ๋อ
ทั้งหากิน
หากิน
ทั้ง กินดื่มน้ำกินน้ำเล่นน้ำอาบน้ำ
อ่าอ๋อ ครับแล้วก็มาอยู่กัน
ครับ มาอยู่ครับเป็นแหล่งดึงดูดของนกครับ
อืม ครับผมอ๋อโอเคหลักการก็คือว่าถ้าพูดถึงเรื่องของการตัดหญ้าก็ต้องมีเรื่องของการปรับสภาพ วิธีการตัดหญ้าให้สอดคล้องกับกายภาพ
ถูกต้องครับ
ถูกไหมครับเรื่องของแต่ก่อนก็จำได้มีปรับล้อรถตัดหญ้ารถแทรกเตอร์วิธีการตัด
ครับ
ถูกไหมฮะเรื่องของการปรับสภาพร่องระบายน้ำนั่นคือการทำระยะยาว
ครับ ใช่ครับ
นะครับผมโอเคคราวนี้อันนี้ก็หลักการทั่วๆไปนะครับที่ทำกันมาอยู่ต่อมาคือเรื่องของการประเมินความเสี่ยงนะตอนนี้เห็นมีพูดถึงเรื่องของการประเมินความเสี่ยงจากนกมันคืออะไรเอ่ย
ครับ เมื่อความเสี่ยงของนกคือเราจะสำรวจชนิดนก
อืม
พฤติกรรม
อืม
ความชุกชุม
อ่า
แล้วก็มาประเมินความเสี่ยงตามขนาด
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราเจอนกชนิดนี้
อืม
มีความถี่
ความถี่โอกาส
โอกาส
โอกาสเกิดชนนก
ใช่ครับความรุนแรงก็คือน้ำหนักตัวของเขา
น้ำหนักนกแล้วก็ speed อย่างที่บอกถูกไหมครับอันนี้คือการประเมินความเสี่ยงซึ่งเมื่อผลประเมินความเสี่ยงออกมาแล้ว5
ใช่ครับ ครับ
4 3 2 1ยอมรับได้รับไม่ได้ปุ๊บมันก็กำหนดมาตรการในการที่จะป้องกันในนกแต่ละประเภท
ถูกต้องครับ ครับ
หรือกำหนดมาตรการในการป้องกันหรือลดความเสี่ยงต่างๆเหล่านี้
ใช่ครับ
โอเคก็มาต่อมากฎหมายใหม่บอกว่าพื้นที่เขารับผิดชอบ ถ้าเราจำได้เรื่องสนามบินจะบอกอะไรนะ8 กิโลเมตรจาก Aerodrome Reference Point
อา
แต่ปัจจุบันเรื่องนกทำไมถึง13 กิโล
13กิโล
ใช่ไหม13 กิโลไหม13 กิโลทำไม13
ใช่ครับ
กิโล
อ๋อถ้าตามในระเบียบททอะครับการพื้นที่ของเราคือ13กิโลเมตรเนี่ยเราต้องไปสำรวจว่า
ครับ
บริเวณไหนเป็นแหล่งดึงดูดนก
อืม อืมอืม
ครับแล้วเราก็ทำการบันทึกข้อมูลไว้แล้วไปขอข้อมูลจากองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น
อ่า
ว่าในอนาคตเนี่ยพื้นที่เหล่านี้
อืม
มีการพัฒนาที่ดินหรือไม่นำไปใช้สร้างถนนสร้างบ้านเราจะขอข้อมูลให้เขาอัปเดตให้เราต่อไปครับ
อืม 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 เพื่อ
เพื่อ
การศึกษาสิ่งแวดล้อมกำหนดมาตรการ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
เพราะว่าถ้าพื้นที่เปลี่ยนชนิดนกก็จะเปลี่ยน
อ่า อืม
อย่างที่นาเป็นตึก
อ่า
ชนิดนกก็จะเปลี่ยนไปครับ
ครับ อืมโอเคในเขตการบินนะถ้ามีสนามบินมีรั้วเนี่ยนะครับมันมีรปภเฝ้าอยู่มันปลอดภัยนี่จริงไหมมันเข้ามามันไม่มีใครไปกวนนี่จริงไหมอันนี้ถามจริง
จริงครับ
จริงเหรอส่วนหนึ่งเพราะอะไรเอ่ย
จริงก็ส่วนหนึ่งคือ อย่างสถิติที่ผ่านมาครับ
อ่า
เครื่องบินชนนกเขาบ่อย
อืมอืม
แต่ว่าเราสังเกตพฤติกรรมดูแล้วนกเขาเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้เข้ามากินในนี้
อืมอืม
มีการเอาซากมาดูพบว่าเป็นพวกธัญพืชเป็นพืชผลทางการเกษตร
อืม อืมอืม ผ่าท้องดูอ๋อ
ครับ
ครับ
แล้วก็
จับมาเป็นๆหรือเปล่าหรือรอมันตายหรือยังไงเอ่ย
คือซากจากที่เราดูจากอากาศยานชนนกนะครับเรายังเหลือหลงเหลืออยู่อวัยวะภายในของเขา
อ๋อ ครับ อืมแล้วอย่างถ้าเกิดกรณีอากาศยานชนนกขั้นตอนการปฏิบัติทำยังไงปัจจุบันมันมีกฎหมายหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้บ้างครับ
ก็คือเบื้องต้นนะครับเราก็ต้อง ได้รับการ confirm ว่าเป็น confirm case
อืม อืมอืม
จากนักบิน
อืมฮึ
อาจจะรายงานไปที่ หอควบคุมจราจรทางอากาศ
ครับอ๋อหออยู่ไหนอ๋อหออยู่นี่ข้างหลังเนี่ยอยู่นู่นอยู่นู่นโอเคครับครับ
ครับ ครับ และทางหอก็จะแจ้งมาที่เรา
ครับผมฮะ
ว่า confirm ครับว่ามีอากาศยานชนนก
ครับ อืมอืม
2ผู้ปฏิบัติงานนะครับ
ครับ
ผู้ปฏิบัติงานกะของสปขเนี่ยก็จะเข้าไปตรวจสอบ
อ่า ครับผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับเขตปฏิบัติงานเขตการบิน
ใช่ครับ
ที่อยู่ในเรื่องของBCU
ครับ
ประมาณนี้นะครับ
เข้าไปตรวจสอบ
ครับ
เข้าไปดูจุดที่อากาศยานชนนกเข้าไปดูซากว่าเป็นนกชนิดอะไร
ครับ ครับ อ่า ครับผม
แล้วก็เก็บซากออกมาเพื่อไม่ให้เป็น
อ่าโอเค
FOD ต่อไปครับ
โอเคอันนี้คือกระบวนการรายงานขึ้นไปก็เก็บสถิตินะครับต่อมาคือปัจจุบันมันมีเทคโนโลยีเยอะแยะนะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องโดรน
ใช่ครับ ครับ
ก็เลยจะถามว่าในส่วนของผู้ปฏิบัติงานเนี่ยนะครับ ถ้าเราเนี่ยอุปกรณ์บางทีมันก็อย่างที่บอกมันก็ประยุกต์ดัดแปลงเองตาม
ใช่ครับ
ภูมิประเทศแต่ถามว่าถ้าเกิดในกรณีอย่างเรื่องโดรนเนี่ยเราคิดว่าไงถ้าเกิดเอาโดรนมาไล่นกในสนามบินมันอาจจะโดน มองเป็นเรื่องของไม่ปลอดภัยหรือเปล่าแต่ในมุมมองของเราเราคิดว่ายังไงเอ่ยในเรื่องนี้
การบริหารจัดการเวลาการใช้โดรนนะครับอาจจะใช้ช่วงเวลาที่
ครับ
เช่นเดียวกับพลุอะครับ
อืม
เราจะไม่ใช้ช่วงเวลาที่มี traffic
อืมอืม
ครับอาจจะก่อนเครื่องลง10 นาที15นาที
ครับ ฮะ ฮะฮะ
ใช้ได้เหมือนกันครับใช้มาตรการเดียวกันครับ
อืมก็คือในช่วงที่ไม่มีเพราะปกติเวลาจุดพลุก็จุดช่วงที่ไม่มีเครื่องลงอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ถูกไหมครับก็คืออาจจะใช้โดรนในการมาไล่
ครับ
มีคนควบคุมอะไรต่างๆตรงนี้แล้วก็อาจจะมีการใช้เรื่องของโดรนคล้ายๆกับพ่นยาฆ่าแมลงใช่ไหม
ใช่ ครับ
ฆ่าทำลายหญ้าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ในพื้นที่ที่เข้าไปไม่ถึง
รวม ครับรวมถึงการ
เป็นไปได้เหมือนกัน ครับ
ติดลำโพงส่งเสียงรบกวนของเขาก็ได้
ฮะ อ่า โอเค
ครับ
ครับผมท้ายที่สุดนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเราในฐานะผู้ปฏิบัติงานเนี่ยอยากจะมีอะไรฝากไปถึงเรื่องของในการพัฒนาเรื่องของการป้องกันอะไรจากนกและสัตว์ นะครับอันนี้คุยได้นะคุยได้นะอันนี้เราเสนอได้นะเราในเชิงบวกนะในเชิงบวกนะครับเรียนเชิญครับ
ครับ ก็ ตอนนี้ เรามีการจับ KPI
อืม
ในเรื่องการป้องกันนก แต่ KPI ในการควบคุม สิ่งแวดล้อมยังไม่มี
อืมอืมครับ
การปริมาณน้ำท่วมขังเท่าไหร่ไม่เกินเท่าไหร่ค่าไหนยอมรับได้ยอมรับไม่ได้ความสูงของหญ้า
ฮะ อืม ครับ อืม
ไม้ยืนต้นในเขตการบิน
อืมอืมฮะ
เรายังไม่มีอะไรมาจับตรงนี้ครับ
อืม ฮะ อันนี้คือในเรื่องของการกำหนดเรื่อง KPI เชิงนโยบายก่อนถูกไหมที่เราเก็บเฉพาะเรื่องตัวชี้วัดนกชนไม่ชนแต่มาตรการในการควบคุมยังไม่ได้ทำเนินการ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วเรื่องคนน่ะเขาบอกเอ๊ะคนไม่พอในจริงไหมถามจริงๆ
จริงครับ
ทำไมถึงคนไม่พอเพราะอะไรเอ่ย
เพราะ ว่าอย่าง ตอน ผู้ปฏิบัติงานกะครับ
อืม
ปฏิบัติงาน หลายหน้าที่
อันนี้อาจจะเป็นบางเฉพาะสนามบินแต่ในหลักการคือถ้าเราทำตามแผนแล้วเนี่ย
ทั้ง ใช่ ตามแผนแล้ว
ถ้าเราตามแผนการเรื่องของการควบคุมการกำหนดได้เต็มที่แล้วเนี่ยเรายังเป็นต้องใช้คนเพิ่มไหม
ได้เต็มที่ใช่ครับ
ต้องใช้อีกเหรอก็ในเมื่อเราเอาเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรามีอุปกรณ์มีโดรนมามีการทำการแผนมาเราต้องเอาคนเพิ่มอีกเหรอในคณะ ในมันยังไม่พอในเมื่อมีเทคโนโลยีทำไมต้องเอาคนเพิ่ม
เทคโนโลยีมา
อ่า
ก็ยังไม่มีคนใช้ครับ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
<laughs> ขาดคนมาใช้เทคโนโลยีครับ
โอเคอาจจะเป็นไปได้อันนี้คือความเห็นของเราเนาะ
ใช่ครับ
โอเคนะครับก็ขอบคุณนะครับแช่มนะครับที่จริงๆชื่อเบสนะฮะชื่อเล่นชื่อเบสแต่ว่าเรียกแช่มนะครับผมนะฮะก็ขอบคุณน้องแช่มมากแล้วกันนะครับที่วันนี้ก็มาแชร์นะครับในฐานะผู้ปฏิบัติงานหน้างานที่มาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยนะครับการดำเนินงานจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของด้านเทคนิคมากพอสมควรนะครับแล้วก็ได้ความรู้นะครับได้มุมมองอีกแบบเพิ่มเติมจากคนที่ปฏิบัติงานในหน้างานวันนี้ก็ขออนุญาตขอบคุณน้องแช่มมากนะครับร้อนมากแล้วนะครับเดี๋ยว
ครับ ครับ
นะครับเช็ดเหงื่อหน่อยแล้วกันนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวมีโอกาสได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการนะครับเชิญนะครับผู้ปฏิบัติงานหน้างานนะครับมาเล่าให้ฟังนะครับในเรื่องของการดำเนินงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ หน้าที่ความรับผิดชอบและเรื่องของความปลอดภัยในการดำเนินงานต่างๆเหล่านี้ครับวันนี้ก็ขออนุญาตขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ